ปอนใครทำเนี่ยใครทำ ฮะ มอบตัวใช่ไหมเนี่ยใครทำหืม ฮะ เนี่ยใครทำเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยใครทำ ใครทำรู้ตัวรู้ตัวมันดื้อจริงๆเลยเนี่ย ไม่ต้องอซ้อต้องโดนตีวันนี้ต้องโดนตีเนี่ยใครทำ ต้องโดนตียังไงวันนี้ก็ต้องโดนตี ตีได้ไหมแม่ตีได้ไหม หืมแม่ตีได้ไหมแม่ตีได้ไหม <laughs> แม่ตีนะฮะนี่นี่แม่ตีแม่ตีใครมันดื้ออ่ะใครมันดื้อ ใครมันดื้อบอกแม่มาใครมันดื้อฮะเนี่ยไม่ต้องตีไม่ต้องเอามือตีแล้วเนี่ยตีได้ไหมตีได้ไหม หืมหืม แม่ตีได้ไหม นี่ตีตรงไหนดีตรงไหนปากเหรอปากกัดปากไว้เนี่ยอืมเนี่ยเนี่ยแม่ตีได้ไหมฮะ แม่ตรงเนี้ยของใครอ่ะของใครอ่ะต้องตี ดูดูดูโมโหหน่อยให้อยู่ห้องคนเดียว อืมดูดู คิดว่าจะช่วยได้เหรออ้อนอ่ะ ยังไงแม่ก็ต้องตีวันเนี้ย ตีนะแม่ตีนะ ตีเฮ้ยตี ตีตี อืมหน้าหมา